คือเราอะใช้ชีวิตทั้งชีวิตเลยอยู่กรุงเทพเนาะเรามองไปรอบข้างเราก็เห็นว่าก็ทุกคนก็เหมือนกันนี่จนกระทั่งเราได้ออกไปจาก safe zone ของเราโห เหมือนเปิดโลกอะเปิดโลกแล้วก็กลับมาบอกเพื่อนว่าเฮ้ย ชีวิตที่เราอยู่กันอะมันดีจนบางทีเราลืมนะว่ามันมีหลายคนที่เขาขาดโอกาส เราทุกคนคนละเล็กคนละน้อยนะคะสามารถรวมกันนะคะช่วยเหลือน้องๆได้ที่ขาดแคลนโอกาสนะคะเพื่อเชื่อนะคะว่าการศึกษาจะสามารถพัฒนานะคะเด็กไทยให้มีคุณภาพขึ้นได้ค่ะ
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED ชวนทุกคนมาร่วมช่วยเหลือ โครงการทางการศึกษาของโรงเรียนต่างๆ ที่ขาดแคลนอีกหลายโรงเรียนทั่วประเทศโดยตรง เพื่อสนับสนุนอนาคตการศึกษาที่เด็กๆ สนใจอย่างแท้จริง เด็กๆ เหล่านี้รอการช่วยเหลือจากพวกเราทุกคน
เพราะอนาคตการศึกษาเด็กไทยคืออนาคตพวกเรา
ร่วมสนับสนุนที่ คอนเน็กซ์อี ดี ดอท โอ อาร์ จี